โชคชะตาพาชีวิต มาในที่ไม่คุ้นเคย ใครกันหนอฉันไม่เคย รู้สึกเหมือนว่าคุ้นตา แต่วันนี้เรื่องดีๆ และเหตุการณ์อีกมากมาย ยิ่งสุขทุกข์สักเท่าไหร่ ยิ่งได้รู้ความหมายของเพื่อนแท้ เธอยิ้มฉันยิ้ม ร้องไห้เธอปลอบยามป่วยยังอยู่ข้างกาย นี่คือภาพความทรงจำที่จะเก็บเอาไว้ ให้เหมือนว่าใกล้กันเสมอ จากนี้ต่อให้เวลาพาฉันและเธอไกล อาจไม่รู้วันนั้นเพื่อนอยู่ไหน แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าคิดถึงกันเสมอ หากเหงา หลับตาลงเบาๆแล้วคิดถึงวันที่เจอ เธอจะรู้สึกว่ายังมีฉันเสมอ ในวันที่เธอต้องการ แม้ไกลก็เหมือนใกล้เพราะเพื่อนแท้เขามีไว้ รักกันตลอดกาล
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม เลิศมาก เรา6/2ผู้จงเจริญ ถ่ายเสื้อถ่ายเสื้อ ตาเย่เร็ว เย้ จุกกูทำไมแล้ว พี่พี่ ไหนพี่ซี ถ่ายไหม ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมาเดี๋ยวกูเลือกเอง จะบังคนหลังเลย
มันไม่เห็นติดเลยล่ะ
มีเงินปังอ่ะเอ๊ะ
โบเราจะมีเองไหมเนี่ย
ไม่มาเลย
เอ็มไปเร็วๆโบเราจะมีเราไหมล่ะ
เงินเราไปข้างหลังไป
โบไปด้วยเดี๋ยวก่อน น่ารักไม่ได้เกิดหรอกทำไมมันหลอมแหลมอย่างนี้ของเองโบ
ไม่ต้องเลย เราก็วิ่งมา ตัวสักอย่างนี้
แม่กระปังบังหนา
ให้ไม่รู้
จัดค่ะ จัดมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
เมฟเอาฉีกไหม
ได้ค่ะได้
อ๋อเห็นเขาถ่ายต้นกล้วยดำพ่อไม่ขาวอ่ะ
ขายได้มากคะแนนกระทุ้งได้มาก
อะไรนะ ใครเราเพิ่มไม่เกี่ยวข้างในกระทงเลยค่ะอาจารย์ โบไปถ่ายเขานี่เขาอยากถ่ายดิเขาอยากเขากล้องดิดิเอาเขาดิเอาหนาเขาดิ
ครับนี่เป็นกลุ่มของผู้ชาย6/2ครับถึงจะมีเกย์บ้างก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ทราบว่าคนไหนเป็นเกย์
นี่ครับสองคนเนี่ยครับ ก็ดูกันไหมนะครับหน้าตาคล้ายๆกันแหละครับคนเป็นเกย์ต้องหน้าตาอย่างนี้นะครับ
เขาชอบแอบเบลครับชอบแอบเบลครับ
เนี่ยก็รู้อยู่นะครับท่าแค่ท่าก็รู้อยู่ครับ เฮ้ยคนนี้เอ๊ะออกกันดิ
เดี๋ยวเจอกัน
แล้วเราจะได้พบกัน แล้วเราจะ ได้พบและจากกัน
เอ้า
มุดละ
ตอนแรกไม่เคยนะเฮียไม่ง โอเคนะคะ
เขาไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
มันไม่มีอะไรพูด
นี่คือสถานี
ตื้นตันใจมาก
จากเวียงจันทร์
พี่อย่าไปบัง
ไปถ่ายแมว หาใคร ไม่นิ้วเรา ไม่ถ่ายบิวตอนเล่นเป็นเพลงเลยนะเพลงมีอะไรขบวนเสียอะไรมา เอ็มทำไม มาทำไม จะเทียบกับตัวจริง
ไหนสั่งกระจกเค้
จบ ก็ไปรับเลยนะ
พอแล้ว
หอนอก
ทาแป้งบัว
โอ้ยแอลจริงๆ ก่อนนะ ทำไม เบสอ่ะ กล้า
ถามก่อนมายิงกระจกเติมเราเนี่ยไม่ยอมมาแหกเลยยังไม่แหกเลยที่นั่ง ไม่ได้กินยา2 วัน
โอ้ยพี่จำได้ไม่เป็นเอานะ อุ้ยเราไปถึงผา อุ้ยเราอยากถึงผา
ฉันไม่นอน
อยู่นี่
ใครทำมาเองอ่ะ
มีการเนี่ยมองซิ
พูดดังๆก็ได้พูดดังๆก็ได้
น้อง
นะแล้วทานชานหมายเลข2
ไหนนางเอ็ม
ออกมาไหนตองนี่เขากำลังตั้งแถวอยู่เลยอ่ะ มีงานบึงวัดก็กินเนี่ย นะ สายใหญ่ใช่ไหม
นางงามหมายเลขอะไร
มีเก็บใช่ไหมนี่ เดี๋ยว เอ็มมา2ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอท่านั้นหน่อยสิขอท่านั้นหน่อยสิ
ตักเสื้อหน่อย
พร้อมค่ะ
เดี๋ยว
ไปเดิน
ไม่ได้แล้ว
ยัง
บัตรเลือกตั้ง มีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปี
หมวกนะคือเขาว่า
เบรกไม่ได้สะพานนุ่น
ขอนั่งเลยนะ
โอ้ยโอ้ยมีกระจกนะสองกระจกบ้อง
มันก็เมื่อยเป็นธรรมดาของมันนี่แหละ Thank you ไอ้ออส Thank you
สองกระจกบ้อง
ออสนะ
มีเรื่อง
ไอ้จะสบายคืออีกแล้วไอ้แก่เว้ยไอ้จุ๊บไปเลย
อย่าจุกนะเฮ้ยคือรถตลอดทางนะเฮ้ยทางไปทางกลับนะเฮ้ย
ดีแม่เดี๋ยวเฮ้ยจุ๊บดีป่ะ
นี่
Thank you thank you อะไรโดนจะมีลมเย็น สวยค่ะ ไกลไปหรือเปล่า
เหนื่อยมาก
เออเล่นหน้าไหมว่าโบเลย
ฉันไม่อยากจะบอกอ่ะเต้นตลอดทางเลยอ่ะแก
เชอะเลย
เหนื่อยมาก ดูสิฉันเหนื่อยแค่ไหน
ตอนนี้ร้อนๆเนี่ยหายใจไม่เล่นโลกหายใจไม่เล่นเขาเล่นไอ้กายไม่เล่นให้มันถ่ายรูป
เออฉันไม่เล่นหน้าหรอกดอก
ใช่ไหมคะ
ฉันไม่เล่นหน้าหรอกดอกไหนหน้า
ขอน้ำเด้อน้ำแข็งมา
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวัสดีค่ะ น้องหญิงอภิญญารัตนพงษ์พันกุลค่ะม.6/2เลขที่2ค่ะ
ทำท่าเหนื่อยเชียว
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องหญิงค่ะ
อนาคต
สู่สวรรค์หีบสุขค่ะความสามารถพิเศษที่โจจักรลงค่ะ
นู่นใส่อีจุกนู่นไป
ต่อไปเลยค่ะ
อีจุก
ไปนี่หีบส่งเข้าประกวดค่ะ
แข็งแบ็คไลท์เนี่ยตบเลย
ตบนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะตบหลอดเดี๋ยวจะตบหลอด
แบ็คไลท์เลย
ค่ะ เหนื่อยด้วย ร้อนมาก
เอียงเตลโน้นนะเอียงเตลโน้น
แต่ลูกเลยเดี๋ยวไปเล่นไปท่วม
เทเพจริง
ไม่ไปแล้ว
ไอบิวไอบิว ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปเรื่อย
พอกายซูมทันทีแล้วเขาจะเรียกมันเราบอกว่าเรียกตอนไหนเรียกยังได้ไง
ๆไปเรื่อยๆซูมจนแบบชัดๆนะ
เอายังไงเบล นั่นไงรู้แล้ว
ของใครรู้แล้วว่าของใคร
อะไร ก็ถ่ายเจ๊เพชรมันน่ะ
รู้แล้วว่าของใคร
จะรอดนะ
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเนาะเพลงอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าเต้นมันว่ะ
เต้นมันอย่างนี้ค่ะบิ๊ก
นั่นเลยกูขอบอลล้ำกันไม่ได้พวกมันนี่ก็อะไรดอก
มันไม่รักคือบ้านไผ่ไม้เนี่ย
แก้วแก้วคนเด็ก
มันเล่นไม่เล่นนิดเดียวแล้วมันแบบนั้นถ้ามันเล่นแต่ดนตรีก็เต็มนะ ไม่